เธอ นี่ เธอครับ เธอ ลุกมาเปิดประตูให้เขาก่อนได้ไหม ก็จะออกมาเปิดได้นะเยบื้อ ทำเอาฉันเมื่อยไปหมดแล้วเนี่ยดูสิ ขาฉันสั่นไปหมดแล้วอะ <laughs> งั้นจะ เข้าไปแล้วนะ ไม่เกรงใจแล้วนะครับ ฮึบ ได้นั่งสักที สบายจังเลย หึ มายืนบื้ออะไรอยู่ตรงนั้นล่ะ มานี่สิคะ มานั่งข้างๆฉันมา นี่ อย่าดื้อสิ เดี๋ยวก็เรียกเป็นยายดื้อซะเลยเนี่ย <laughs> เอ้า ยังจะยืนอยู่อีก เฮ้ย ช่วยไม่ได้นะอ่ะ อย่าดิ้นสิคะ เป็นเด็กไม่ดีเอาซะเลยนะ เดี๋ยวก็ ทำโทษซะหรอก <laughs> นิ่งสักทีนะ เก่งมากค่ะเด็กดีเด็กดี จะว่าไป เธอก็ตัวเล็กอยู่เหมือนกันแฮะ ฉันน่าจะอุ้มได้สบายสบายได้เลยนะเนี่ย อืม รู้แล้วรู้แล้ว ขอกอดอีกสักแป๊บหนึ่งไม่ได้เหรอ ก็ ตัวเธอ มันอุ่นดีนี่นะ อืม ใช่ ชอบสิ ฉันชอบที่ได้กอดเธออยู่แบบนี้ อืม ก็บอกว่าอย่าดิ้นไง ไม่ฟังกันใช่ไหม ฉันเตือนเธอแล้วนะ เธอไม่ฟังเอง งั้นจะ ทำโทษแล้วนะ 3 2 1 <laughs> เธอน่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะ <laughs> เปล่าเปล่าเปล่ามัน น่ารักต่างหากเรา น่ารักมากๆเลยแหละ รู้แล้วนะ แต่ว่า ขอฉันกอดอยู่แบบนี้ ต่อนะ อืม ขอบคุณค่ะที่รัก